หลังจากที่ดันโอออกจากบ้านผู้พิพากษาจาง เธอก็ตรงไปที่บุยองกัก ไปหาอดีตขันที อดีตขันทีก็จำได้ว่าเธอมาจากสวนบุผา ดันโอจึงบอกเจตนาของเธอว่าเธอต้องการหาตัวเกล็ดหิมะ ดันโอจึงถามอดีตขันทีว่าอดีตขันทีเคยใกล้ชิดกับเกล็ดหิมะ เขามีรูปร่างหน้าตายังไง อดีตขันทีก็ขำออกมา แต่เขาก็บอกว่าในอดีตบ่าวที่รับใช้อดีตมเหสีที่ถูกปลดอาศัยอยู่ในเขตควาซอน เธอชื่อว่ามอกชเว พอรุ่งเช้า ดันโอก็เตรียมอาหารเช้าให้กับหนุ่มๆเหมือนเคย ดันโอจึงบอกกับทุกคนว่าเธอได้ส่งนาจูไปธุระ ถ้านาจูกลับมาให้บอกว่าเธอไปทำธุระที่ควาซอน คังซานจึงบอกว่าระหว่างทางมีโจรป่าเยอะ ดันโอก็บอกว่ามีคนคุ้มกันระหว่างเดินทาง ไม่ต้องห่วงเธอ ยูฮาจะขอตามดันโอไปด้วย แต่ดันโอบอกว่าให้เขาอยู่อ่านหนังสือเพื่อเตรียมสอบ หลังจากนั้นดันโอก็ออกเดินทางเพียงคนเดียว ระหว่างทางเธอก็ได้พบกับงู เธอหากิ่งไม้บริเวณนั้น ใช้งัดงูเพื่อให้งูไปให้ห่างเธอ แต่งูดันไปตกต้นหน้าของยูฮา ซึ่งเขาเดินตามมาข้างหลัง ดันโอจึงถามยูฮาว่าเขาจะตามมาทำไม ยูฮาเลยบอกว่าเขาเป็นห่วงเธอ รออยู่ที่บ้านก็เป็นห่วง ไม่มีสมาธิอ่านหนังสือ แล้วซียอนก็เดินตามมา ระหว่างเดินทาง พวกเขาก็พบกับโจรป่า ตามที่คังซานได้เตือนไว้ แต่โจรป่าก็พาทั้งสามคนไปทางลัด ทำให้ถึงควาซอนอย่างรวดเร็ว ซึ่งทั้งสามคนก็งงว่าทำไมโจรป่าไม่ทำอะไรพวกเขาเลย พอถึงควาซอน ดันโอก็ไปถามชาวบ้าน หาบ้านของมอกชเว แล้วเผอิญหันไปเห็นคังซาน แต่คังซานก็หลบ ยูฮากับซียอนจึงถามดันโอว่าเป็นอะไร ดันโอเลยบอกว่าเธอเห็นคังซาน ทั้งยูฮาและซียอนก็ไม่เชื่อว่าคังซานจะตามมา ส่วนคังซานพอเขาหลบทั้งสามคนแล้ว คังซานก็ออกมา แต่ไม่พบทั้งสามคน คังซานเลยถามชาวบ้านในตลาดว่าเห็นทั้งสามคนไหม พอหันหลังกลับมาก็พบว่าทั้งสามคนยืนอยู่ข้างหลังเขาแล้ว คังซานก็รู้สึกเขินๆ ดันโอก็ขอบคุณที่คังซานเป็นห่วงเธอ คังซานเลยแก้ตัวว่าลุงยุคโฮเป็นห่วงและให้เขาตามมา ส่วนอดีตขันทีระหว่างที่เขากำลังเดินทางกลับจากบูยองกัก เขาก็ถูกยิงธนูมาที่ศีรษะ แต่ก็เฉียดศีรษะเขาไปนิดเดียว เขาก็สลบไป พออดีตขันทีฟื้นขึ้นมา ก็พบว่าคนที่ยืนตรงหน้าเขาคือฮ่องเต้ ฮ่องเต้บอกกับอดีตขันทีว่าขนาดเขาโดนปลดและโดนเนรเทศได้ออกจากวังแล้ว แต่ดูจากสภาพของเขายังคงกินอยู่สบาย เป็นเพราะอีชอนหรือเปล่า หรือว่าเขาจะยังจงรักภักดีอยู่หรอ อดีตขันทีเลยบอกกับฮ่องเต้ว่าองค์รัชทายาทองค์ก่อนก็ไม่มีแล้ว เขาจะจงรักภักดีเพื่ออะไร แต่ถ้าหากเขาพูดความจริงทั้งหมด เขาก็คงไม่ได้อยู่จนถึงทุกวันนี้ เขาเองเป็นพ่อค้าพ่อขายธรรมดาทั่วไป ฮ่องเต้พอไม่ได้คำตอบ เลยหยิบดาบมาจ่อที่คอของอดีตขันที อัครเสนาบดีก็มาห้ามไว้ และบอกกับฮ่องเต้ว่าหากพบตัวพระราชนัดดาแล้วจะไม่มีพยาน ฮ่องเต้ก็ทำแค่ได้ถีบอดีตขันที ตัดมาที่ดันโอ ดันโอก็ตามหาบ้านพ่อของมอกชเวจนเจอพ่อของมอกชเวเล่าให้ฟังว่าลูกสาวเขาเป็นบ่าวรับใช้มเหสีองค์ก่อนตอนที่ถูกตามฆ่ามเหสีเสียสละแทนพระราชนัดดาอิชอนก่อนมเหสีจะสิ้นใจก็ให้มอกชเวพาตัวพระราชดาหนีไป มอกชเวพาพระราชนัดดาหนีจนได้ถึงอายุสิบสามปีแล้วเธอก็หาคนอุปการะพระราชดาแทนเธอพอดีมีคนอุปการะนางก็สิ้นใจดันโอจึงถามพ่อของมอกชเวว่ารูปร่างหน้าตาของพระราชดาอีชอนเป็นยังไงเขาจึงบอกว่าพระราชนัดดามีคิ้วหนาตาโตจมูกโด่งริมฝีปากอวบอิ่มที่สำคัญเขามีไฝแดงที่ข้อเท้าดันโอจึงถามต่อไปว่าพระราชนัดดาอีชอนอยู่กับใครพ่อของมอกชเวก็บอกว่าเขาไม่รู้ พอเดินทางกลับมาดันโอก็ขอตัวไปทำธุระต่อเธอก็ไปที่บุยองกักเอาขนมไปให้เด็กๆในนั้นแล้วถามพวกเด็กๆว่าเคยเห็นบัณฑิตที่มีข้อเท้ามีไฝแดงไหมเด็กๆพวกนั้นก็บอกว่าไม่เคยเห็นดันโอเลยบอกว่าถ้าเจอบัณฑิตที่มีไฝแดงที่ข้อเท้าให้มาบอกเธอแล้วดันโอก็มาติดสินบนกับนางโลมในบูยองกักจนเจ้าของบูยองกักเข้ามาพอดีก่อนจะกลับเจ้าของบูยองกักก็เตือนดันโอว่าอย่าไปตามหาคนที่เธอคิดจะตามหาอยู่อย่าเอาชีวิตตัวเองไปเสี่ยงและระหว่างนั้นดันโอก็สวนกับนางโลมคนใหม่ชื่อบัญญาบัญญาคิดว่าดันโอเป็นสาวใช้ในบูยองกักเลยใช้ให้ดันโอไปบอกกับเจ้าของบูยองกักว่าเธอมาแล้วเด็กๆรับใช้ในบูยองกักตะโกนถามดันโอว่าคุณหนูท่านยังไม่กลับอีกเหรอบัญญาก็เลยหน้าเสียดันโอจึงบอกกับบัญญาว่าห้องของเจ้าของบูยองกักอยู่ข้างบนสุดห้องสุดท้ายบัญญาเป็นสตรีสูงศักดิ์ที่มาเป็นนางโลมเธอจึงขึ้นมาหาเจ้าของบูยองกักระหว่างทางบัญญาก็เจอกับนางโลมของบูยองกัก ซึ่งพวกเธอก็คอมเมนต์นางโลมคนใหม่พูดจาเสียดสีเธอแต่บัญญาก็ไม่กลัวจับกระชากผมนางโลมในบูยองกักจนเจ้าของบูยองกักมาห้ามไว้แล้วตบไปที่หน้าบัญญาหนึ่งทีแล้วบอกกับบัญญาว่าอย่าให้เธอมาสร้างปัญหาที่นี่เมื่อก่อนเธออาจจะเป็นสตรีสูงศักดิ์แต่ตอนนี้เธอเป็นนางโลมและเคยสร้างปัญหากับที่เก่ามาก่อนที่เธอได้มาอยู่ที่นี่เป็นเพราะผู้พิพากษาจางฝากมาแต่เธอห้ามมาสร้างปัญหาที่นี่เด็ดขาด พอดันโอกลับมาถึงบ้านก็พบกับคังซาน ดันโอพยายามหลบด้านหลังเขาเพื่อหลบนาจู คังซานก็บอกเธอว่าช่วงนี้เธอดูแปลกๆไปคาวาซอนมาก็ไม่ได้เงินสักบาทหรือว่าเธอกำลังตามหาใครอยู่ดันโอก็รีบปฏิเสธบอกว่าเธอไม่ได้ตามหาใครหลังจากนั้นดันโอก็เอาอาหารมาให้บกชิวเธอก็นึกถึงเด็กผู้ชายคนนั้นที่แอบอยู่ในคอกสุนัขว่าตอนนี้เขาจะเป็นยังไงบ้างที่บุยงกักอัครเสนาบดีฝ่ายซ้ายก็สั่งคนให้ไปตามสืบเรื่องของซังกุงคนสนิทของสนมพักเพราะเขาเริ่มสงสัยในตัวพระสนมหลังจากนั้นผู้พิพากษาจางก็เข้ามาพบ อัครเสนาบดีก็เห็นรอยแผลเป็นบนหน้าของผู้พิพากษาจาง เขาจึงถามผู้พิพากษาจางว่าเป็นฝีมือของพลคุ้มกันของอีชอนใช่ไหม รวมถึงพลทั้งหกนายที่ถูกเขาสังหาร หนึ่งในหกคนนั้นก็มีลูกชายคนเดียวของผู้พิพากษาจางอยู่ด้วย ผู้พิพากษาจางจึงบอกว่าพลคุ้มกันราชวงศ์เป็นประเพณีปฏิบัติ พลคุ้มกันกับอีชอนอยู่ใกล้กัน ถ้าเจ้านายมันเกิดอันตราย พลคุ้มกันก็จะออกมาปกป้องนายของมันอยู่แล้ว อัครเสนาบดีเลยถามผู้พิพากษาจางว่าเขาต้องการอะไรกันแน่ พลคุ้มกันหรือตัวอีชอน แต่ถ้าเป็นพลคุ้มกันก็ไม่ติดอะไร แต่ถ้าเป็นตัวอีชอนต้องจับเป็นเท่านั้น ส่วนดันโอกำลังนั่งกลุ้มใจอยู่หน้าห้องของเธอ พอเห็นนาจูเดินเข้ามา เธอก็วิ่งไปหลบในห้อง แต่นาจูก็ลากเธอออกมาได้ นาจูเลยถามดันโอว่าหายไปไหนมา ดันโอเลยบอกว่าเธอไปรับงานผู้พิพากษาจางมาหนึ่งอย่าง ต้องใช้ระยะเวลาทั้งหมดหนึ่งเดือน เพื่อแลกกระสุนบุปผา นาจูจึงบอกว่าจะหาเงินมากมายมาใช้หนี้ในหนึ่งเดือนได้ทันยังไง ดันโอเลยบอกว่านางมีวิธี นาจูบอกกับดันโอว่าเธอเป็นคนฉลาดจะตาย ทำไมต้องมาเลือกทำอะไรแบบนี้ด้วย ดันโอเลยบอกว่าถ้าเลือกเองได้ก็คงดี แต่ถ้าผู้พิพากษาจางยึดสวนบุปผาได้ ความลับที่เราปิดบังเอาไว้จะถูกเปิดเผย และพวกเราก็จะโดนด้วยกันทั้งหมด ย้อนกลับไป ดันโอมีพี่สาวหนึ่งคน ซึ่งผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายมั่นหมายกับลูกชายผู้พิพากษาจาง แต่พอลูกชายผู้พิพากษาจางตาย เขาก็มาตามตัวพี่สาวของดันโอที่เรือนเล็ก เพราะต้องการให้พี่สาวของดันโอปิดชีวิตตัวเอง ลุงยุคโฮเลยเข้ามาห้ามผู้พิพากษาจาง ไม่ให้เข้าไปในเรือนเล็ก และบอกกับเขาว่าพี่สาวของดันโอป่วยหนักเป็นไข้ทรพิษ ดันโอก็เลยแกล้งไอแทนพี่สาว เพื่อหลอกผู้พิพากษาว่าพี่สาวเธอเป็นโรคจริงๆ พอรุ่งเช้า ดันโอเดินผ่านห้องของคังซาน คังซานพอเห็นดันโอก็แกล้งหลับ ดันโอเดินเข้าไปใกล้คังซาน เธอสังเกต คิ้ว ตา จมูก ปาก เหมือนกับพ่อของมอกชเวงเคยบอกไว้ ดันโอจึงอยากดูที่ข้อเท้าของเขาว่ามีไฝแดงหรือเปล่า แต่เท้าของเขามีผ้าพันข้อเท้าอยู่ เธอก็พยายามจะแกะผ้าออก คังซานก็ลืมตาขึ้นมาทันที แล้วว่าดันโอว่าเธอจะทำไม่ดีไม่ร้ายเขา ระหว่างที่ทั้งสองคนเถียงกันอยู่ ลุงยุคโคก็มาเดินเล่นแถวบริเวณนั้น ดันโอจึงเอามือของเธอปิดปากคังซานไว้ เพื่อหลบไม่ให้ลุงยุคโคเห็น ทั้งสองคนก็ได้สบตากันใกล้ๆ พอยูฮาเดินออกมา ดันโอก็ชวนยูฮาไปร้านตัดเสื้อ ซียอนกับคังซานก็ขอตามไปด้วย พอไปถึงร้านตัดเสื้อ ยูฮาก็วัดตัวคนแรก เจ้าของร้านเสื้อก็มาขอวัดข้อเท้ายูฮา และบอกให้ยูฮาแกะผ้าพันข้อเท้าออก แต่ยูฮาไม่ยอมและวิ่งหนีออกไป ดันโอจึงได้ไอเดียไปถามเจ้าของร้านตัดเสื้อผ้าว่ามีใครมีไฝแดงที่ข้อเท้าไหม ถ้ามีให้บอกเธอด้วย คังซานซียอนและยูฮาทั้งสามคนพากันไปถามเรื่องดันโอจากเจ้าของบุยองกัก เธอก็เล่าให้ฟังว่าดันโอติดหนี้ผู้พิพากษาจาง ดันโออยากจะรักษาสวนบุปผาไว้ เลยรับข้อเสนอผู้พิพากษาจาง ตามหาตัวกิตหิมะ พอทั้งสามคนกลับมา ซียอนนำเงินที่เขาค้างค่าเช่าห้องไปให้ดันโอ พอซียอนออกไป คังซานก็มาหาดันโอ บอกกับดันโอว่าอย่าตามหาตัวเขาเลย ดันโอก็แกล้งไม่รู้ไม่ชี้ คังซานจึงพูดเตือนสติว่าการรักษาสวนบุปผาสำคัญกว่าชีวิตของเธอหรอ รุ่งเช้า ดันโอก็นำไข่ไก่ไปส่งที่บุยงกักเหมือนเดิม แล้วก็มีเด็กรับใช้ที่นั่นนำจดหมายของใครบางคนมาให้ ดันโอจึงไปแอบอ่านจดหมาย ในนั้นบอกว่าถ้าดันโออยากตามหาเกตหิมะ ให้ดันโอมาที่เรือนร้างข้างต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ในหมู่บ้านนำซาน ส่วนอัครเสนาบดีฝ่ายซ้ายกำลังปรึกษาผู้พิพากษาจางกับองครักษ์หลวง อัครเสนาบดีจึงถามขึ้นมาว่าเรื่องพลคุ้มกันเขาอยู่ที่ไหน หรือว่าเขาฝึกที่ไหนบ้าง องครักษ์หลวงเลยบอกว่า องครักษ์หลวงตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าเขาอยู่ที่ไหน ส่วนเรื่องที่ฝึกก็ไม่มีใครรู้ เพราะเขามีทุนส่วนพระองค์ของพระพันปีอยู่ ซึ่งพระพันปีหรือฮ่องเต้ก็ไม่มีใครรู้ องครักษ์หลวงเลยเตือนอัครเสนาบดีว่าอย่าตามหาตัวพวกเขาเลย เขาอยู่ในที่มืด เมื่อบีบเขาออกมา ตัวอัครเสนาบดีเองที่จะเดือดร้อน ส่วนดันโอ เธอก็มาตามสถานที่ตามในจดหมาย บริเวณรอบๆเต็มไปด้วยป่าไผ่ จู่ๆก็นึกถึงคำเตือนของเจ้าของบุยองกัก ที่บอกกับดันโอว่ามีคนจำนวนไม่น้อย สังเวยชีวิตกับการตามหาตัวเกตหิมะ แต่แล้วก็มีดาบมาจ่อที่คอของดันโอ